ไม่จำเป็นต้องไปเรียกรถมายก หรือไม่ต้องไปเรียกคนมาช่วยหรอกเปลี่ยนยางอะไหล่จริงๆไม่เกิน 10 นาทีเสร็จมาดูกันใกล้ๆก่อนนะครับอย่างแรกที่เราต้องตรวจเลยคือตรวจสภาพยางก่อนครับสมมุติว่ายางเราแบนเนี่ยเราดูแล้วโอ้โหแผลใหญ่ขนาดนี้ เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่คิมอยากจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆในปัจจุบันนี้ควรจะมีเครื่องเติมลมฉุกเฉินคุณเปิดเลยหลังรถคุณ เราหมุนให้พอดีก่อนนะครับ แค่5นาที10นาทีคุณก็เปลี่ยนยางอะไหล่เสร็จแล้ว สวัสดีครับคิม Tiresbid กลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ยางรั่วยางแตกกลางถนนเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับแล้วคิมจะมาบอกวิธีในการเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับว่ามันมีวิธียังไงและมันง่ายขนาดไหนนะครับไม่จำเป็นต้องไปเรียกรถมายกหรือไม่ต้องไปเรียกคนมาช่วยหรอกเปลี่ยนยางอะไหล่จริงๆไม่เกิน10นาทีเสร็จปัจจุบันเนี้ยรถรุ่นใหม่ๆอ่ะมันไม่มียางอะไหล่พอมันไม่มียางอะไหล่เนี่ยมันเป็นปัญหานะเวลาใช้รถแล้วยางแตกเราจะทำยังไงดีแล้วจะมีเครื่องมืออุปกรณ์ตัวไหนนี่ที่ช่วยเหลือเพื่อนๆได้อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนว่าลักษณะแผลแบบไหนจะแก้ไขได้ด้วยตัวเองและแบบไหนที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเอง มาดูกันใกล้ๆก่อนนะครับอย่างแรกที่เราต้องตรวจเลยคือตรวจสภาพยางก่อนครับสมมุติว่ายางเราแบนเนี่ยเราดูแล้วโอ้โหแผลใหญ่ขนาดนี้ระเบิดขนาดนี้เนี่ยไม่มีใครปะได้แน่นอนนะครับยิ่งโดยบริเวณแก้มเนี่ยโอ้โหไม่มีใครปะได้แน่นอนหรือว่าถ้าจะเป็นแผลตรงนี้ใหญ่มากๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรสามารถที่จะปะได้นะครับหรือว่าเติมลมเข้าไปก็ไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆมาดูกันครับลักษณะแผลนะครับมีตะปูตามด้านนอกแต่ว่าด้านในยังไม่ทะลุนะครับ อาจจะยังไม่ส่งผลนะครับเพื่อนๆถ้าเจอแบบนี้เนี่ยลักษณะลมเนี่ยมันจะไม่ค่อยซึมออกครับผมก็ไม่แนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนดึงไอ้ตะปูนี้ออกมาเลยเพราะว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยดึงตะปูนี้ออกมาเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้จากรูเล็กเนี่ยกลายเป็นรูใหญ่ก็ได้เพราะว่าเรามีวิธีดึงแบบที่แตกต่างกันเนาะใช้ไขควงงัดบ้างใช้คีมหนีบบ้างมันอาจจะทำให้รูใหญ่จนลมรั่วออกถ้าลมยังไม่ซึมออกแล้วมีสิ่งแปลกปลอมตัวนี้ค้างอยู่ที่ยางคุณค่อยๆขับไปที่ร้านนะครับแล้วให้เขาเนี่ยแกะออกแล้วก็เช็คเลยครับว่ามีลมซึมไหมถ้ามีลมซึมก็ปะซ่อมเลยตรงนี้เห็นไหมมันยังมีชั้นเนื้อยางอยู่ถ้ามันโดนไปถึงแค่นิดเดียวที่มันค้างอยู่ก็ไม่มีผลอะไรนะครับไม่มีผลเสียอะไรส่วนต่อมาส่วนนี้นะครับที่ลมจะเริ่มซึมออกนะครับลักษณะของยางเส้นนี้ถ้าเราแกะออกมาเราจะเห็นตะปูเลยเวลาเราถอดยางออกมาเนี่ยสภาพยางจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ลมมันจะไม่ได้ออกในทันทีแบบฉับพลันนะครับมันเป็นข้อดีของเทคโนโลยียางรถยนต์ในปัจจุบันนะเวลาโดนตะปูตำปุ๊บมันไม่ได้หมายความว่ายางคุณจะแบนในทันทีถ้าสมมติว่าเป็นตะปูแบบนี้นะมันจะค่อยๆซึมไปเรื่อยๆซึมไปเรื่อยๆซึมไปเรื่อยๆรูเล็กรูใหญ่ก็ค่อยๆว่ากันไปว่ามันจะลมออกเร็วขนาดไหนแต่ถ้าลักษณะนี้เนี่ยส่วนมากนะลมมันจะค่อยๆซึมออกซึมออกซึมออกพอมันซึมออกเรื่อยๆเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะขับรถไปที่จุดบริการต่างๆทำการปะซ่อมได้สมมุติว่าถ้าตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วโอ้โหยางแบนเลยแล้วเราเห็นว่าโอ้ยมีตะปูคาอยู่นี่นะสิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยครับก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยเติมลมเข้าไปก่อนต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องเติมลมฉุกเฉินเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่คิมอยากจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆในปัจจุบันนี้ควรจะมีเครื่องเติมลมฉุกเฉินไว้ที่บ้านหรือไว้บนรถโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยมันไม่มียางอะไหล่ถ้าสมมติว่าคุณเจอปัญหายางรั่วแบบนี้ตะปูตำคุณไม่มียางอะไหล่คุณไม่สามารถเปลี่ยนได้นะแต่สมมติว่าคุณมีเครื่องเติมลมคุณยังสามารถที่จะเติมลมเข้าไปทำให้ยางมันเป่งแล้วขับไปเพื่อที่จะทำการปะซ่อมได้ก็จะทำให้คุณสบายไป step หนึ่งเครื่องเติมลมฉุกเฉินพวกนี้มันมีขายเยอะมากนะในแอปส้มแอปฟ้าหรือว่าจะมาซื้อกับ Tiresbid ก็ได้นะครับของเราจะเป็นของมิชลินอย่างที่ของผมใช้เนี่ยผมก็ใช้พูม่าพวกนี้ก็ใช้เฉพาะฉุกเฉินเนาะไม่ได้แนะนำว่าเฮ้ยคุณเอามาเติมแบบเป็นประจำมอเตอร์ปั๊มลมมันเล็กพอมันเล็กเนี่ยเวลาใช้เยอะๆเนี่ยมันความร้อนสูงแล้วเสียหายง่ายเพื่อนๆสามารถที่จะคลิกลิงก์ได้นะครับถ้าอยากจะซื้อของมิชลินทาง Tiresbid เราก็มีจำหน่ายถ้าใครไม่มีต้องมีนะผมแนะนำในกรณีที่คุณอัดลมไปแล้วลมมันยังออกเร็วอยู่ไม่สามารถที่จะขับรถไปได้ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีเป็นเครื่องเติมลมฉุกเฉินแต่ว่ามันจะมีกาวประสานอยู่ด้านในกาวประสานตัวนี้ติดมากับรถที่ไม่มียางอะไหล่กรณีที่เป็นรูเล็กไม่ได้ใหญ่มากนะพวกนี้เอามาใช้ได้ไอ้กาวพวกสีขาวๆพวกนี้มันจะไปอัดตรงรูเต็มๆตรงนี้ทำให้รูตรงนี้มันเล็กลงจนสามารถที่จะเติมลมแล้วเก็บลมอยู่ไม่แนะนำว่าเติมลมแบบนี้ช่วยเหลือฉุกเฉินไปแล้วคุณเอาไปใช้ได้ต่อตลอดเลยไม่ใช่นะครับคุณก็ยังต้องเอาไปทำการปะซ่อมเป็นวิธีทางแก้ในปัจจุบันที่คนใช้กันเยอะมากที่สุดรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็ผลิตออกมาไม่มียางอะไหล่แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวทดแทนถ้าเกิดอย่างในกรณีแรกล่ะยางคุณรั่วระเบิดเก็บลมไม่อยู่แล้วไอ้กาวตัวนั้นยังไงก็เอาไม่อยู่อย่างเงี้ยคุณทำได้อย่างเดียวคือรถลากปัจจุบันคิมยังอยากให้มียางอะไหล่อยู่นะเส้นเล็กเส้นใหญ่ไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าเป็นเส้นที่สามารถใช้งานได้แล้วก็มีเครื่องเติมลมฉุกเฉินนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบกาวหรือแบบธรรมดาควรที่จะมีไว้ติดรถหรือติดบ้านไว้อย่างน้อยนะครับเครื่องหนึ่งมันคุ้มค่ามากกว่าที่คุณจะเสียเวลาเสียค่ารถยกเสียค่านู่นค่านี้แน่นอน 100% เพราะถ้าคุณยิ่งวิ่งบดไปเนี่ยยางคุณเสียคุณเปลี่ยนยางเส้นใหม่เลยแล้วรถไฟฟ้ารถแพงๆอย่างเนี้ยขอบ18หมดเส้นหนึ่งแบบ 4-5 พันหมดไม่คุ้มแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีเครื่องเติมลมฉุกเฉินไว้คุ้มแน่นอนทางที่1ไม่ได้ทางที่2ไม่ได้แล้วคุณเปลี่ยนยางอะไหล่ไปเลยแป๊บเดียว5 นาที 10 นาที ยางสมมติว่ายางเราแตกตำแหน่งนี้นะครับง่ายนิดเดียวครับคุณเปิดเลยหลังรถคุณ ชั้นแรกจริงๆเนี่ยโดยปกติก็จะมีพวกตัวจัมไฟจัมแบต แม่แรง ตัวตะขอแม่แรงตัวบล็อกถอดล้อนะครับ ส่วนสุดท้ายยางอะไหล่ แต่ละคันก็เก็บไม่เหมือนกันนะ อย่าง HR-V รถเก๋งอะไรเงี้ยมันก็แค่มีตัวน็อตตัวนี้ตัวเดียว ผมไม่ได้สนใจนะว่ายางรถ HR-V จะใหญ่ขนาดไหนแต่ว่ายางอะไหล่ของเขาอ่ะคือยางกรณีที่แบบฉุกเฉินจริงๆเส้นเล็กแต่ว่าใช้งานได้ต่อเราสามารถที่จะขับไปประมาณสัก5โล10โลเนี่ยเพื่อที่จะใช้เข้าหาร้านป่ายางหรือว่าเข้าร้านแบบเปลี่ยนยางเส้นใหม่นะครับ อุปกรณ์มีอยู่แค่นี้เองครับ ยางอะไหล่ แม่แรง บล็อกลมนะครับเวลาเราไปลองเนี่ยเราไปลองกับคัสซี เราหมุนให้พอดีก่อนนะครับ มันเอาไว้ตะขอเกี่ยวอย่างนี้ครับ แล้วก็เอานี้รูนี้นะครับ สอดเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วคุณก็ขัน เสร็จปุ๊บคุณก็มาล็อก ให้มาดีนะครับคือรถทุกคันเนี่ยจริงๆเขาจะมีตำแหน่งอยู่แล้ว ให้พอดีแต่แนะนำนะครับว่าให้เป็นพื้นเรียบเนาะเริ่มตึงๆแล้ว ส่วนต่อมาเนี่ยที่คิมอยากจะแนะนำคือการถอดน็อตล้อ ไม่ออกใช่ไหมเวลาเข้าร้านมามันยากอยู่แล้วคุณทำงี้นะ แล้วคุณก็ขึ้นมาเหยียบได้เลย แค่คลายก็พอนะครับ ยังไม่ต้องเอาถอดออก ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ แค่นี้นะครับ ออกหมดแล้ว เสร็จปุ๊บ เรามาขันต่อเลย ยางลอยแล้วเราก็มาไขน็อตได้เลย เสร็จ ถ้าเราใส่เบรกมือเนี่ยไอ้ล้อพวกนี้มันจะขยับไม่ได้หมุนไม่ได้เราก็สามารถที่จะบิดให้ตึงมือก็พอนะครับ เพราะว่าเราแค่ฉุกเฉินนะครับไม่ได้ใช้ไปตลอดนะครับ แต่ขอเกลียวใส่ลงไปเหมือนเดิมนะครับคราวนี้เราก็หมุนคลายกลับมา เก็บยางแล้วก็ออกไปร้านนะครับทำไมเราต้องมีเครื่องนี้เสียบกับไอตัวจุดบุหรี่เนาะ เราก็เอานี่ ตอนนี้มันจะมีเกลียวอยู่เราก็เอาเกลียวไปสวมแล้วก็หมุน หมุนไปเลยหมุนไปเลยหมุนไปเรื่อยๆจนลม ไม่ออก เปิดเครื่องเลย ไม่มีอะไรมาก จนให้มันรู้สึกว่ามันแข็งอ่ะหรือว่าตรงนี้อยู่ที่ประมาณสัก30นะครับปล่อยไปเรื่อยๆให้ถึงประมาณสัก25ก็ได้ เราก็สามารถที่จะใช้ยางอะไหล่แล้วก็ขับไปต่อได้หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือสมมติว่าถ้าเรายางแบนปุ๊บเราก็ใช้เครื่องเติมลมตรงนี้เติมลมเข้าไปก่อนนะครับไม่ต้องเปลี่ยนยางอะไหล่แล้วก็ใช้งานได้ต่อไปเปลี่ยนยางไปปะยางที่ร้านเลยก็ได้นะครับแค่5นาที10นาทีคุณก็เปลี่ยนยางอะไหล่เสร็จแล้ว ไม่ต้องไปเสียตังค์เรียกรถลากหรือเรียกคนมาช่วยใช้เวลาแบบน้อยมากแล้วก็เนี่ยยางมันเส้นเล็กมันไม่ได้หนักนะ ผมก็จะสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับเวลาเรายางรั่วเราสามารถที่จะจัดการตัวเองได้ง่ายๆเพียงแค่5นาทีถึง10นาทีนะครับในการเปลี่ยนยางอะไหล่หรือว่าถ้าสะดวกยิ่งขึ้นเครื่องเติมลมฉุกเฉินนะครับคุณก็อัดลมเข้าไปแล้วค่อยขับไปที่ร้านต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำการปะซ่อมนะครับถ้าเป็นรูเหมือนกันแต่ว่าเติมลมไปแล้วลมไม่อยู่เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องที่พัฒนาขึ้นมาคือมันจะมีกาวคุณก็สามารถซื้อมาใช้งานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิธีหลากหลายมากมายนะครับที่คุณสามารถจัดการได้ด้วยตนเองถ้าคุณมีอุปกรณ์เครื่องมือพวกนี้ครบ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนขับรถเดินทางปลอดภัยไปที่ไหนมีเครื่องมือฉุกเฉินติดรถไว้นะครับอุ่นใจกว่าแน่นอนฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง Tiresbid ของเรานะครับเพื่อให้ทำรีวิวทำการทดสอบยางใหม่ๆให้เพื่อนๆติดตามกันนะครับข้อมูลแน่นๆแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ